ในช่วงปลายเดือนตุลาคม 2568 มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศว่าทางกองทัพเรือเบลเยียมจะทำการปรับปรุงเรือฟริเกตในชั้นคาเรลดรอแมนหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าชั้น M ฟริเกตจำนวน 2 ลำ ในช่วง End Life Update หรือ ELU หมายถึงการปรับปรุงประสิทธิภาพในระยะสุดท้ายของเรือ ซึ่งเรือในชั้นคาเรลดอร์แมนหรือ M Frigate นี้เข้าประจำการมา 30 กว่าปีแล้ว ต้องบอกก่อนนะครับว่าคำว่า End Life Update เนี่ยนะครับผมนำมาจากรายงานข่าวนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะบอกว่าหมายถึง End Life Upgrade หรือเปล่านะครับ แต่ว่ารายงานข่าวก็ใช้คำว่าอัปเดตนะครับผมก็ใช้ตามรายงานข่าวของเขานะครับ ตัวเรือมีความยาว 122 เมตร กว้าง 14.4 เมตร ระวางขับน้ำสูงสุด 3,320 ตัน ความเร็วสูงสุด 29 นอต ความเร็วเดินทาง 18 นอต วิสัยปฏิบัติการประมาณ 5,000 ไมล์ทะเลด้วยความเร็วมัธยัสถ์ลูกเรือ 154 นาย สามารถปฏิบัติการในทะเลได้โดยไม่ต้องรับการซ่อมบำรุงประมาณ 1 เดือน อาวุธประจำเรือปืนออโต้เมลาล่า 76 มิลลิเมตรซูเปอร์ราพิดจำนวน 1 กระบอกที่หัวเรือ ระบบอาวุธป้องกันภัยระยะประชิด Goalkeeper CIWS 30 มิลลิเมตร 1 ระบบ ปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร 4 กระบอก แท่นยิงตอร์ปิโดแบบ 3 ท่อยิงจำนวน 2 แท่น ใช้ตอร์ปิโดแบบ MK46 หรือ MU90 อาวุธปล่อยนำวิถี RGM 84 Harpoon 2 แท่น แท่นละ 4 ท่อยิงสำหรับต่อต้านเรือผิวน้ำ ขีปนาวุธ ESSM Sea Sparrow ยิงจากท่อยิงแนวดิ่งจำนวน 16 ช่อง โดยเรือชั้นนี้เบลเยียมซื้อต่อจากกองทัพเรือเนเธอร์แลนด์จำนวน 2 ลำ ในราคา 230 ล้านยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 8,625 ล้านบาท เหตุผลในการปรับปรุงเรือทั้งสองลำนี้ก็เพราะว่ามีความล่าช้าในโครงการจัดหาเรือฟริเกตทดแทน ซึ่งคาดว่าจะได้เรือใหม่อย่างเร็วหลังปี 2032 โดยการปรับปรุงครั้งล่าสุดนี้เน้นเรื่องการป้องกันภัยทางอากาศ โดยการเปลี่ยนระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะประชิดจาก Goalkeeper มาใช้ระบบ RAM ซึ่งจะทำการติดตั้งแท่นยิงแบบ MK29 ขนาด 8 ท่อยิงเพิ่มเติมบริเวณหน้าสะพานเดินเรือ เพื่อเพิ่มจำนวนของ ESSM Block 2 ให้มากขึ้นกว่าเดิม มาทำความรู้จักกับระบบ RAM กันนะครับ RAM มีชื่อว่า RIM 116 Roving Airframe Missile เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะประชิด CIWS ชนิดหนึ่ง สามารถป้องกันเรือจากขีปนาวุธที่ยิงจากเรือผิวน้ำหรือจากอากาศยาน ความยาวของมิสไซล์ 2.79 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 127 มิลลิเมตร น้ำหนักประมาณ 73.5 กิโลกรัม น้ำหนักดินระเบิดหัวรบ 11.3 กิโลกรัม ระยะยิงรุ่นที่ไกลสุด 9 กิโลเมตร มีความเร็วมากกว่า 2 มัค ในส่วนของแท่นยิง MK29 ลักษณะคือมี 8 ท่อยิง ความยาว 3.7 เมตร กว้าง 2.7 เมตร มีความสูง 2.5 เมตร นับจากพื้นเรือที่ติดตั้งยังไม่รวมส่วนฐานที่อยู่ใต้พื้นเรือ แท่นยิงหมุนได้ 360 องศา มุมกดลบ 10 องศา มุมเงยบวก 65 องศา น้ำหนักประมาณ 10 ตัน มาลองดูลักษณะและคุณสมบัติของ Goalkeeper กันบ้าง Goalkeeper เป็นระบบปืนใหญ่กลโรตารี่หลายลำกล้อง ใช้กระสุนขนาด 30 มิลลิเมตร อัตราการยิง 4,200 นัดต่อนาที ระยะยิงประมาณ 2,000 เมตร สามารถทำงานได้ทุกสภาพอากาศ ถึงแม้ว่าจะมีความแม่นยำสูง แต่ข้อด้อยก็คือสามารถยิงทำลายเป้าหมายได้ทีละเป้าหมาย และในระยะใกล้มากด้วย หากการยิงพลาดเป้าหรือมีเป้าหมายมากกว่า 1 ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับเรือได้ ต่อจากนี้ก็เป็นการนำเสนอความคิดเห็นผมเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าขนาดประเทศที่ร่ำรวยในยุโรปนะครับเขายังใช้เรือเก่า 30 กว่าปีแล้วนะครับมาทำการปรับปรุงประสิทธิภาพ ซึ่งก็คาดว่าจะใช้งานไปไม่ต่ำกว่า 7 ปี หรืออาจจะถึง 10 ปีเลยก็ได้ จากที่รายงานนะครับก็จะเห็นว่าเขาเน้นเพื่อใช้ในการป้องกันภัยทางอากาศเป็นหลัก ซึ่งในส่วนของเรือฟริเกตกองทัพเรือไทยเองก็ยังขาดการป้องกันภัยด้านนี้อยู่มากพอสมควร ผมก็เลยมาคิดถึงว่าเราน่าจะมีเรือแบบนี้เพิ่มขึ้นสัก2ลำเหมือนกัน ก็เลยมามองดูว่าเรือชนิดไหนในกองทัพเรือไทยที่มีความสามารถใกล้เคียงกับเรือชนิดนี้ที่จะนำมาติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศนี้เพิ่มเติมได้บ้าง มองไปมองมาผมก็ไม่เห็นเรือชั้นเจ้าพระยา ซึ่งมี2ลำที่น่าจะนำมาติดตั้งระบบนี้ได้ก็คือเรือหลวงเจ้าพระยาและเรือหลวงบางปะกง โดยที่เรือทั้งสองลำนี้นะครับไม่มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้านท้ายเรือ ซึ่งแต่เดิมที่ท้ายเรือนั้นติดตั้งปืนขนาด 40 มิลลิเมตรไว้นะครับแต่ว่ามีข่าวว่าได้รับการปรับปรุงให้ติดปืน 30 มิลลิเมตร MSI แบบมาตรฐานของกองทัพเรือใช้ในขณะนี้ แต่ว่าผมก็ไม่ทราบว่าไม่ได้มีการปรับปรุงไปหรือยังเอาเป็นว่าไม่ว่าจะมีการปรับปรุงปืนไปหรือยังนะครับ แต่ว่าก็สามารถจะติดตั้งแท่น MK29 ไว้ที่ด้านท้ายเรือแบบเดียวกับเรือหลวงรัตนโกสินทร์ก็ได้นะครับ เพราะว่าใช้พื้นที่แค่เล็กน้อยเท่านั้นเองบริเวณท้ายเรือ ซึ่งถ้าถอดปืนกลด้านท้ายเรือออกไปนี่ก็น่าจะสามารถติดตั้งแท่นยิงได้อย่างสบายๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักของแท่น MK29 ก็ไม่ได้สูงมากประมาณ 10 ตันเท่านั้นหากกลบลบจากน้ำหนักของปืนก็จะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกไม่กี่ตัน ซึ่งถ้าเราดำเนินการนะครับก็จะช่วยให้กองทัพเรือนั้นมีเรือที่คุ้มกันภัยทางอากาศให้กับกองเรือขณะปฏิบัติการได้ดีทีเดียว อีกทั้งเป็นการดำเนินการที่มีค่าใช้จ่ายต่ำนะครับ เพราะว่าไม่ได้ต่อเรือขึ้นมาใหม่ ทั้งนี้นี่คิดจากพื้นฐานที่ว่าเรายังไม่มีงบประมาณในการที่จะต่อเรือฟริเกตสมรรถนะสูงใหม่ๆนะครับ ส่วนว่าถ้ามีเงินเนี่ยนี้ผมก็ยินดีครับที่จะได้ของใหม่ แต่ว่าขณะที่เรายังไม่มีเงินนะฮะหรือว่างบประมาณไม่ถึงนี่ถ้าเราดำเนินการได้ก็น่าจะดีพอสมควรเลยทีเดียว ขนาดว่าเบลเยียมนะครับซึ่งเขาถือว่าเป็นเศรษฐีของยุโรปนะครับเขายังปรับปรุงเรือเก่ามาใช้ก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้เรือเก่ามาปรับปรุงบ้างก็คงไม่เสียหน้าเสียตาอะไรแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งเรือนี่ก็ใช้มาประมาณ 30 กว่าปีนะครับแต่ว่าเรือไทยเราเนี่ยน่าจะใช้ได้ถึง 50 ปีเลยครับดูอย่างเรือหลวงคีรีรัตน์สิครับขนาดโดนเพื่อนสอยไปหนึ่งนัดนะครับยังทำออกมาแล้วก็ออกมาประจำการได้แล้วตอนนี้อย่างสวยงามเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเรือ 30 กว่าปีนี่ยังใช้ได้อีกนานครับก็นำเรื่องราวการปรับปรุงเรือของชาติยุโรปมาเล่าให้ฟังแล้วก็นำเสนอแนวคิดเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาถึงจุดนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ